ก็คือแมคโครแล้วก็มิตรแท้โชห่วยนั่นเองขอเสียงกรี๊ดต้อนรับไรอั
เย้
น
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่สองคนด้วยครับ
สวัสดีครับไรอัน
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ โอ้โหเจอกันตลอดวันนั้นเรา
ะ
ครับผม
ก็เจอกันที่ชลบุรีแวบๆนะครับ
ใช่ครับ
นี
ไหนใคร่ไปเจอไรอันที่ชลบุรีบ้างขอเสียงหน่อ
โอ้โห
ย วันนี้ก็มาอีกนะครับที่เชียงใหม่รู้สึกไงครับวันนี้
ครับผม โอ้โห ต้อนรับอย่างอบอุ่นเช่นเคยครับ แล้วก็น่ารักมากๆครับ
ครับ
ให้ของกันเต็มเลยกลับบ้านนี่ไม่รู้จะแบกกลับยังไงเนาะโอ้โห
โอ้โหคือทุกคนตั้งใจเอาของขวัญมาให้คุณไรอันไง
ขอบคุณครับ ใช่ทุกคนตั้งใจมามาให้เลยมาหาเลยครับ
ใช่ไหมคะแล้วหลายหลายคนที่จริงๆมาถามตั้งแต่วันแรกของการจัดงาน คุณไรอันมาวันไหนมากี่โมงคือถามแบบนี้
ใช่ใช่
ครับ
เลยกำลังใจเยอะจริงๆ
แล้วเมื่อกี้คุณพ่อคุณแม่ชาวเชียงใหม่ก็เข็นรถเข็นมาเลยนะครับบอกว่ามาหาไรอันโดยเฉพาะเลยนะ
นี
ครับผม
ครับ
่
ไรอันอู้คำเมืองได้กว่าครับ อู้คำเมืองอู้ผือ
อืมต้องให้สอนต้องให้คนพี่สอน
ได้ไหนคนไหนคนไหน
อ่า ใครสอนดีคะ
สอนว่าอะไรดีครับคำเมืองที่จะสอนไรอันสอนว่าให้อู้ว่า
เปิ้ลฮักตัวเนอร์ เปิ้ลฮักตัวเด้อ
เปิ้ลห้ามตัวเนอะ
อ่า พอได้ไหมคะ
พอได้อยู่พอได้อยู่
พอไหวพอไหว
พอได้อยู่พอได้
พอได้นะ
อะไรนะ
อยู่
ครับ
มีคิจุมาเพิ่มคิจุ ไม่จุไม่จุ
ไม่จูไม่จูไม่
โอ้
ไม่
จู
ย
ไม่กินไม่กินเนื้อดิบ
เป็นยังไงบ้างคุณนายค่ะวันนี้มาเจอการต้อนรับของ
ครับ
เอฟ ซี ของเราด้วยแล้วก็แฟนๆของแมคโครด้วยค่ะ
ครับผม อบอุ่นใจครับอุ่นใจครับ แล้วก็แน่นอนว่าเราตั้งใจมอบความสุขให้ทุกคนอยู่แล้ว แล้วก็พอเห็นทุกคนแบบ happy กับเสียงเพลงที่เรามอบให้เราก็อุ่นใจแล้วก็มีความสุขไปด้วย
นี
สุดยอดมากอ่ะสุด่ท้ายให้ไรอันฝากผลงานและช่องทางติดตาม
ใช่ค่ะ
ครับผมฝากผลงานด้วยครับ
ครับ
ตอนนี้ละครเพิ่ง on ไปตอนแรกครับตอนช่องเวิร์คพอยท์ เรื่องเพลงลำคำเขื่อนแก้วนะครับรับบทเป็นน้องวันเสาร์นะฮะฝากไว้ด้วยเสาร์อาทิตย์
ครับ
สิบเอ็ดโมงช่องเวิร์คพอยท์ครับแล้วก็จันทร์ถึงพฤหัสครับหกโมงเย็นไม่หมดนี่ครับแล้วก็เพลงทางยุ้งข้าวเรคคอร์ดครับฝากติดตามด้วย
โอ้โหติด้ตามได้เลยผลงานเยอะแยะเลยนะคะ
โอ ครับ ใครเป็นแฟนน้องวันเสาร์บ้าง
เย้
ถ้างั้นช่วงนี้ขอเชิญร้านอยู่บนเวทีสักครู่นะครับขอเรียนเชิญคุณละดอนการเกตทิมนะครับให้เกียรติเป็นผู้มอบของที่ระลึกให้กับไรอันนะครับผู้จัดการทั่วไปแมคโครเชียงใหม่นะครับสาขาซุปเปอร์ไฮเวย์อ่ะขอเสียงดังๆให้กับแมคโครหน่อยครับ
ค่ะ เย้
สุดยอดมากคุณละดอนบอกว่าเป็นแฟนคลับของไรอันเหมือนกันนะครับ
ใช่แล้วอ่ะไหนลองย้ำกันอีกทีย้ำกันอีกทีค่ะนะคะว่าจัดงานครั้งต่อไปอยากให้แมคโครจัดอีกไหมคะ
ครับ
อยากให้แมคโครเชิญใครมาคะ เออเดี๋ยวขออนุญาตอีกหนึ่งภาพนะคะถ่ายกับสัญลักษณ์ของการจัดงานของเราน้องมิตรนั่นเองค่ะเนรมิตนะคะ
ครับ ครับ ถ้างั้นเดี๋ยวตอนนี้เราเปล่งเสียงกันว่ารักไรอันรักแมคโครแล้วเฮพร้อมกันดังๆนะครับคุณพี่ครับถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
โอเคนะคะ รักแมคโคร เย้
ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ของไรอันทุกคนทุกคนน่ารักมากทีเดียวนะครับวันนี้นะครับ
ใช่แล้วนะคะแล้วก็ต้องขอเสียงกรี๊ดเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณไรอันด้วยค่ะ นี
ขอบคุณนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับไรอันครับ
่ ใช่แล้วแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วยนะคะคุณลัดดอนการเกตทิมค่ะผู้จัดการทั่วไปแมคโครเชียงใหม่สาขาซุปเปอร์ไฮเวย์นั่นเองนะคะ
คุณละดอนการเกตทิมนะครับ ใช่แล้วนะครับโอ้โหวันนี้สุดยอดมากทีเดียวนะครับ เอฟ ซี แน่นมากทีเดียวนะครับคุณหญิงครับ
แต่กิจกรรมของเรายังไม่หมดนะคะเอฟซี
ยังไม่หมดครับ
ที่รักจ๋าเพราะว่าในวันนี้นะคะเรายังมีการจัดสินค้าราคาพิเศษรวมไปถึงนะคะกิจกรรมจากพันธมิตรทางธุรกิจของทางแมคโครด้วยเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะจะมีบูธกิจกรรมค่ะไม่ว่าจะเป็นจากทาง Unilever นะคะหรือว่าจากทาง พี แอนด์ จี เดี๋ยวจะขึ้นมาบนเวทีแจกของรางวัลจัดหนักนะเจ้า
ใช่แล้วนะครับขอบคุณมากเลยนะครับแฟนๆครับขอเสียงปรบมือ
พี่ลูกพี่ลูกวางอยู่กับเท้าหน่อยตรงเก้าอี้